สวัสดีครับ <coughs> โอ้ยคันคอเลย พบกับผมนะ น็อตนะ คนเดิม ทรัพย์ธนดลนะครับ ก็ วันนี้ อ๋อ ชี้แจงก่อน คือ กี่วันแล้ว ตั้งแต่ น่าจะอาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับ คือผมอะไม่ได้เข้าถ่ายคลิป เอ่อ รถแมคโครหรือว่า รถแทรกเตอร์ที่ที่ที่งานตัวเองเลยนะครับ เพราะว่า คนขับ ลาทั้งสองคนนะครับ เป็นช่วงที่แบบว่าคนขับลาด้วย ผมต้องอยู่ร้านด้วยนะ ก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรก็ วันนี้ก็เลย คิดว่า เดี๋ยวจะมาล้างรถโชว์นะ เอ่อ แต่เดี๋ยวผมใช้โฟมสลายคราบนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน ขออนุญาตเลยนะครับ เอ็ม ดี Clean Car นะ ก็ กับ ที่ฉีดน้ำแรงประจำบ้าน แล้วก็หัวนี่นะ ที่ฉีดโฟมนะ ต้องไล่อากาศก่อนนะครับ ไล่อากาศ โอเค เดี๋ยวผมไปฉีดให้ดู แกะเลยนะ ว่า เอ็ม ดี Clean Car จริงๆ เห็นไหม ยังอยู่นะครับ คือมาอวยผลิตภัณฑ์เขานะ วันนี้นะ ส่วนมากคนที่ผ่านๆก็จะเห็นใน TikTok กันเยอะแล้วนะ ผมจะรินลงไปที่ประมาณ สี่ส่วนนะครับ เอาแบบเข้มข้น ประมาณนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูผลกัน โอเค นี่ก็เผยโฉมครั้งแรกนะ สวัสดีครับ ดูดูดู แรงดันน้ำไม่ดีขอไป โฟมสลายคราบ เอ็ม ดี พี ครับ อุปกรณ์ไม่ดีต้องขออภัยนะครับ ไม่ไม่ดีหรอกผมไล่ลงมันไม่ดีหรอก ก็ ทิ้งไว้สักแป๊บ ทิ้งไว้สักแป๊บ ที่ผมก็ถอดถอดออกนะ ใช้ไปนิดเดียวเองดูดิ ก็เห็นไหมครับ ทั่วเลยนะ ทั่วเลยทั่วเลย ก็ทิ้งไว้สัก สองสาม นาทีนะครับก็จะอธิบายว่า ผลิตภัณฑ์เนี่ยคือเขาออกแบบมาให้ใช้กับคราบดินนะแต่ผมก็เอามาใช้กับคราบคราบดินบ้าง น้ำมันปาล์มที่ลานบ้างก็นิดหน่อยๆนิดๆหน่อยๆถือว่าเออใช้งานไปนะครับแต่ที่จะให้เห็นก็คือว่ามันเพิ่มความสะดวกสบายในการการที่เราไม่ต้องไม่ต้องไปถูมันเยอะนะแต่ถ้าเหมือน ตามรูปแบบที่แบบเป็นรูหัวอาจจะระเบียก็ก็ไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้นะคือ ผมพูดห่างไมค์ไม่ได้ผมต้องอธิบายผมพูดห่างไมค์ไม่ได้นะครับเพราะว่า เอ่อผมมาตั้งโทรศัพท์แล้วไม่มีไมค์ไม่มีอะไรใช่ไหมคือคือตั้งโทรศัพท์ถ่ายแล้วเครื่อง ดูดน้ำมันก็เครื่องฉีดน้ำแรงมันก็ดังนะครับ เนี่ยพอพอคราบเริ่มเริ่มเบาๆแบบเนี้ยเราก็ฉีดได้เลยนะ เรื่องของการฉีดนะ เราต้องฉีดจากล่างขึ้นบนนะครับถ้าฉีดจากบนลงล่างเนี่ยมันจะทำให้โฟมที่เราเราฉีดไว้เนี่ยมันสลายไวนะ ก็คือน้ำมันไหลลงมาใช่ไหมเนี่ยฉีดจากล่างขึ้นบนนะ ไปดูไปดู นี่นะ คราบสนิมนะ เขียวๆก็ไม่ค่อยออกบ้างนะ แย่ละรีวิวรีวิวนี้จะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มี อ๋อแต่ตรงนี้ได้ผลอยู่นะ นี่ แต่เหมือนที่ผมบอกว่ามันออกแบบมาล้างคราบดินนะครับ ไม่ได้ออกแบบมาล้างคราบมันนะ คราบน้ำมัน แล้วก็คราบเหนียวๆนะ พวกจาระบีพวกเนี้ย แต่ถามว่า อันนี้คือเหล็กนะครับ เนี่ยผมให้ดูเหล็กนะ ไม่ใช่คราบจาระบีนะ นะ เหล็กเป็นสนิมนะครับ ก็ ใช้ได้ไหม ก็ดีกว่าถู แต่การล้างรถตักที่ดี ผมว่าถ้าให้ได้ผลนะ ตรงเนี้ยต้องล้างแบบรถแบ็คโฮนะ ก็คือเอา น้ำมันโซล่า ผสมแฟบ ฉีดแล้วก็ค่อย ค่อยมา ล้างออกนะ เพราะตรงเนี้ยดูดิ อันนี้คือ คือนั่นแหละครับ อันนี้คือจาระบีนะ เหนียวเลย เคลอะเลย ก็นี่ ตรงนี้คือยังไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยวก็ต้องลองฉีดดู ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหา ล้างง่าย อยู่แล้ว สไตล์ผมนะ เดี๋ยวจะ ฉีดโฟมใหม่นะ ตั้งไว้สักแป๊บ ให้แห้งหน่อยๆ มันจะเปรียบเทียบได้ไหมปะ ลองเปรียบเทียบฝั่งนี้ดูดิ อ่า โอเค เปรียบเทียบได้ เปรียบเทียบได้ นี่นะ ก็คือประมาณว่า คราบดิน เนี่ย อ๋อ คราบดิน คราบน้ำ คราบดิน คราบน้ำ คราบ ที่มันไม่ ไม่ ไม่ ไม่เหนียวจนเกินไปเนี่ย คือ สามารถฉีดออกนะครับ แต่ฉีดออกเนี่ยก็คือต้องควบคู่กับ เอ่อ เครื่องฉีดน้ำที่มันแรงมากๆด้วยนะ ปิดก่อน เห็นไหม มันคือมุมเดียวเลย มุมที่ผมตั้งใจฉีดนะ ฮะ สนิมนะครับ สนิม แล้วก็ เอ่อ บริเวณที่ตั้งใจฉีดนะ โอ้ย แต่ฝั่งนี้ไม่โดนว่ะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ ไม่ได้ฉีดให้ดีนะ เดี๋ยวก็ต้องฉีดใหม่ เบื้องต้น ก็ ต้องอวยแหละ <laughs> ใช้คำว่าอวยแล้วกัน แต่ผมก็มองว่าถ้าเกิดใครไม่รู้สึกว่ามันเสียดายเงินก็ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะ มีโปรโมชั่น ของ เอ็ม ดี นะ แต่ว่า เอ่อ ผมอะใช้กับ ก่อนหน้านี้ผมจะมีคลิปใน TikTok นะ ไปดูได้เลย อันนั้นคือรีวิวจริงๆเลย แบบว่า ไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรเลยนะ ปุ๊บใช้ โห ออกนะ แต่ก็เหมือนที่ผมบอกแหละ คราบเหนียวแบบนี้ไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับ ก็เป็นข้อเสีย หรือว่าเราใช้ผิดสูตรก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้เขามีกี่สูตรนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆ ก็เดี๋ยวต้อง ลองดู ฉีดกันใหม่ล้างใหม่นะ ก็ถือว่า ได้อยู่ แต่ว่าก็ต้อง ต้องถูเองนะ แต่ตอนผมล้างรถรถรถบรรทุกอะตอนผมล้างรถพ่วงอะคือไม่ถูเลยนะครับ เนี่ยคราบแบบนี้คือไม่ถูเลยนะ ผมผมได้ของแท้มาหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้นะ ก็ว่าไปนะครับ แต่ก็คือว่าไม่ได้มี เจตนามา ให้เขาเสียหายนะครับ เพราะว่าผมใช้ก่อนหน้านี้ของเขาก็คือใช้ดี ดีแบบดีมากๆ อันนี้ก็ใช้ดีแหละ แต่เราใช้ผิดประเภท ผมก็ยอมรับแหละ ใช้ผิดประเภทเองนะ เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าอย่าใช้กับคราบมันนะครับ ผมก็เอามาใช้กับคราบมัน แต่ก็มันขี้เกียจล้างอะทำไงได้อะ ใช้แม่งเลย ก็ เดี๋ยวลองล้างดูสักพัก เดี๋ยวค่อยรีวิว อีกรอบหนึ่ง อ่ะตรงนี้คือที่ยังไม่โดนนะคราบเขียวๆนะ เดี๋ยวผมลองดูอีกรอบหนึ่ง ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมฉีดแล้วผมตั้งใจล้างให้ดีนะ โอเค นี่นะ ฉีดใหม่แล้วนะ เดี๋ยวคิดว่าผม ฉีดปลอมอีก ก็ ลองดู รีวิวรีวิว รีวิวไม่ไก่ดีเลยแต่ว่ายับล้างไม่ไก่อ้อ มัน น้ำยาล้างครับดินนั่นแต่ว่าผมเอามาล้างมันมันครับจาระบีอืมครับมันนั่น มันก็ไม่รู้ว่าอีออกมาเป็นแบบว่าออกดีไหมเป็นอะไร ฉีดเลยฉีดเลยฉีดเลย เดี๋ยวมาดูฉีดเลย ก็พักยกนะตะกี้ ผมยังไม่ได้ฉีดตรงนี้นะดินกระเด็นเข้าตานะ มาดูตรงนี้ได้ผลเลย นี่เห็นไหม กับที่เพลานะ สะอาดกว่านี้ก็ต้องขัดนะครับอย่างเดียว อ่าเนี่ยบริเวณที่ครอบเบรกนะ นี่ผมฉีดให้ดูเลย ที่บริเวณไม่ได้ฉีดนะ นี่กับบริเวณที่ได้ฉีดนะ <coughs> เบื้องต้นก็ แก้ไขยังไงบ้าง ผมก็ปรับแรงดันน้ำเพิ่มนะ ปรับแรงดันน้ำเพิ่มแล้วก็ โอเคเลยนะครับปรับแรงดันน้ำเพิ่ม แต่คราบนี้ไหลลงมาอีกแล้วต้องฉีดใหม่นะ คราบจากหัวเก๋งนะครับไหลลงมา ก็สรุปก่อนสรุปก่อนเดี๋ยวเขาเข้าใจว่า โจมตีบริษัทเขาอีกเหมือนที่บอกว่าตั้งใจอวยนะครับตอนแรกนะ แล้วก็อวยจริงๆ เพราะว่าในที่เขาบอกเนี่ยคือต้องใช้แรงดันเนี่ยคือไม่รู้กี่บาร์ขึ้นนะร้อยห้าสิบไหม ร้อยห้าสิบบาร์ไหมผมจำไม่ค่อยได้นะ แล้วผมก็ใช้ตัวแรกคือผมอะอยากฉีดให้มันไวๆ ก็เลยใช้แบบบานนะแล้วก็เลยปรับปรับหัวใหม่นะเนี่ยเห็นไหมหัวของมัน ใช้แบบเล็กสุดนะครับรีดสุดนะ ก็ใช้ได้ แล้วก็ ถ้าให้เห็นผลอีกผมแนะนำเลย เอ่อผมก็คุยมีแชทนะมีแชทถ้าเกิดว่าเอ่อใครสงสัยอะไรนะก็คือว่า ก่อนหน้านี้คือผมใช้กับรถบรรทุก ใช้ได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ต้องล้างนะ ไม่ต้องถูนะ มาใช้กับรถตักเนี่ยคือไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า มันเป็นคราบน้ำมันซะส่วนใหญ่นะอยู่บนลานปาล์มด้วยนะครับ แต่ถ้ารถลานมันอ่ะผมว่าได้ รถตักที่อยู่ลานมันอยู่ลานเกษตรดินรถคีบไม้อะไรพวกเนี้ย ผมว่าได้นะ แต่ถ้าอยู่ที่ ลานปาล์มแบบผมเนี่ยน่าจะไม่ work นะ เพราะว่าคราบน้ำมันนะครับเกาะ หนัก ส่วนคราบจระบีล้างยังไงพวกเนี้ยก็ต้อง แนะนำว่า เอ่อใช้โซล่า ผสมแฟบ ถูไว้ก่อนแล้วก็ฉีดออกนะครับ เพราะว่าคราบมันหนักจริงๆ แล้ว ผลิตภัณฑ์ เอ็ม ดี Clean Car ในความคิดผมนะเหมาะกับคราบดินล้วนๆนะครับ คราบดินที่ติดหนักๆได้ ไม่เป็นไรอย่าอย่าใช้คราบมันนะ ตมก็ยังได้เลยผมผมเคยใช้แล้วนะ แต่ตอนก่อนหน้านี้คือผมใช้ ที่ถังโซล่ามันจะติด ติดคราบน้ำมันแล้วก็ติดคราบดินแล้วมันหนาใช่ไหม ผมก็เลยลองใช้ดูเอ้ามันก็ออกนี่หว่า ผมมาก็เลยคิดว่าเอ้ยเรามาฉีดรถตัก มันน่าจะออกด้วยเหมือนกันหรือเปล่า ผลสรุปนะสรุปแบบสรุปเลยนะ ก็คือ ออกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคราบหนักนะครับ อันนี้ก็ฉีดใหม่ได้นะครับมันเป็นคราบที่ไหลลงมาตามน้ำยานะก็ไม่เป็นไรล้างซ้ำนะ ให้แววนะครับก็ โอเคเจอผมด้วยคลิปแรกนะออกกล้องออกกล้อง ก็เดี๋ยวคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม เอ่อกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้ทุกเรื่องนะ อ๋อรถตักก็หลิวกงหลิวกงตัวนี้ต่อต่อก่อนต่อก่อนหลิวกงตัวนี้เป็นตัว ตัวแรกนะ รองตัวแรกเพื่อนนะครับตัวแรกตัวแรกสุดเลยสิบสอง สิบปีแล้วสิบปีแล้วไม่ถึงสิบสองประมาณสิบปีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวดูเพจบ้าง นี่นะเพจ สองพันสิบสี่เหรอ อ๋อโอเค นี่สองพันยี่สิบสองแปดปี แปดปีแปดปีไม่ใช่สิบปี โทษทีจำผิด แล้วก็ ตัวใหม่ที่ผมสั่งไปลงอีกร้านนึงก็คือจะเป็น แปดหนึ่งหก ซี เอส นะ เครื่องปรับใหม่นะครับเทอร์โบโคตรแรงเลย โคตรพ่อโคตรแม่แรงอะสำหรับรถขนาดขนาดนั้นนะ แรงม้าเก้าสิบ เก้าสิบ นิดๆก็คือเอาอยู่อะตักปลาไม่คือโอ้ปื๊ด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  แล้วก็มี ไอ แปดหนึ่งหก ซี ตัวใหม่อ่ะจะเป็นแขนสั้น ซี เอส จะเป็นแขนยาวนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ที่เซลล์เคยบอกนะครับ โอเคก็ เจอกันคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็อาจจะไร้สาระหน่อย ถือว่าผมมาโชว์กล้องแล้วกัน นะ ไม่ค่อยมีอะไรมากก็ล้างรถนะครับ ก็ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ